然后呢？然后呢？我50米的话也有54，还是54来着？对，我从那儿游过来，
Test your mark.
反正就80米。
รายการที่ 144 ฟรีสไตล์ 100 เมตร รุ่น 8 ปีหญิง ชุดที่ 1 ลู่ที่ 1 ณัฐนิสา ใจแอนดีอาร์ที ลู่ที่ 2 สุกฤตา เพชรรัตน์ ลู่ที่ 3 ระดา เซอร์ไวเวอร์ ลู่ที่ 4 ทันชนก อนุบาลลำปาง ลู่ที่ 5 ปานรดา เสริมงามสวิมมิ่ง ลู่ที่ 6 พลอยนภัส แม่โจ้ยูนิตี้ ลู่ที่ 7 เรวาริน เวลุวัน
เร็ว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 
ลงแล้ว